ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย นายจตุพร พรหมพันธุ์อดีตแกนนำนปช.พร้อมด้วยนายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขาและคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยเปิดเผยหลังเข้าร่วมประชุมกับตำรวจนครบาลเพื่อหารือข้อกฎหมายในการชุมนุมใหญ่ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ว่าเวทีจะตั้งอยู่บนฟุตบาทขอบนอกของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจะมีการเข้าใช้พื้นที่ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด เพื่อติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆซึ่งทางตำรวจอนุโลมให้ใช้หนึ่งช่องจราจรที่ติดกับบริเวณขอบอนุสาวรีย์ชัยจากนั้นจะมีการเปิดการจราจรตามปกติในช่วงเช้าจนกว่าจะมีประชาชนเดินทางเข้าพื้นที่ซึ่งจะมีการพิจารณาเพิ่มตามความเหมาะสมรวมถึงจะมีการเพิ่มช่องทางจราจรให้รถฉุกเฉินด้วยและจะมีการตั้งจุดตรวจและศูนย์อำนวยการร่วมกับตำรวจส่วนการข่าวเรื่องมือที่สามนั้นทนายนกเขาบอกว่าตามข้อมูลที่มีหากเกิดเรื่องคงจะมาจากรัฐที่เป็นคนเริ่มและหากมีการเข้ามาก่อความไม่สงบจากฝั่งกัมพูชาก็จะเกิดขึ้นเพราะความบกพร่องของรัฐไม่ใช่ภาคประชาชนแน่นอน นายสุภมิตร ชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีรับมอบตราตั้งและเกียรติบัตรให้แก่ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ถาวรคณะที่ปรึกษาและคณะกรรมการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการสมัยที่ ยี่สิบห้า สำหรับมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการก่อตั้งและจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด รวมระยะเวลา ห้าสิบ ปี โดยทุนจดทะเบียนในขณะนั้น ห้าล้านห้าแสน บาทถ้วน รายได้ของมูลนิธิได้มาจากเงินบริจาคการบริหารงานของคณะกรรมการมูลนิธิเงินก็จะนำไปช่วยเหลือสังคมผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสและงานกุศลผลงานของทางมูลนิธิมีรางวัลต่างๆเป็นเครื่องยืนยันเช่นรางวัลมูลนิธิดีเด่นจากสมาคมสันนิบาตมูลนิธิแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และในการประชุมสันนิบาตมูลนิธิภาคหนึ่งจากนั้นเป็นงานเลี้ยงขอบคุณแขกผู้มีเกียรติขึ้นกล่าวแสดงความยินดีแก่นายไพวงศ์ชำนินาวากุลประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ นายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในเดินหน้าช่วยเหลือเกษตรกรไทยอย่างต่อเนื่องภายใต้แคมเปญไทยฟู้ดเฟสติวัลล่าสุดลงพื้นที่ห้างโกลโฮเซลสาขาศรีนครินทร์เพื่อส่งเสริมการบริโภคผลไม้ไทยและผลักดันการกระจายผลผลิตผลไม้ในช่วงปลายฤดูของภาคตะวันออกปีนี้คาดว่ามีผลผลิตจากภาคตะวันออกประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตันสามารถดูดซับออกไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่น ตันปัจจุบันเหลือเพียงปัจจุบันเหลือผลไม้ราว สี่พัน ตันซึ่งกรมการค้าภายในได้ประสานความร่วมมือกับพันธมิตรภาคเอกชนทั่วประเทศรวมถึงห้างโกลโฮเซลร่วมรับซื้อและกระจายผลไม้ไปยังภูมิภาคต่างๆนอกจากนี้ยังร่วมมือกับกรมการค้าภายในรับซื้อผลไม้ไทยเพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตันเพื่อช่วยดูดซับผลผลิตในช่วงปลายฤดูโดยเฉพาะมังคุดเงาะลองกองของภาคตะวันออกพร้อมกันนี้ยังได้จัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อกระตุ้นการบริโภคภายใต้แนวคิดเกษตรกรปลูกด้วยใจคนไทยกินด้วยรักโดยจำหน่ายผลไม้คุณภาพในราคาย่อมเยา ผู้จัดการคำชะโนดชี้แจงดราม่ายูทูบเบอร์ชาวเกาหลีชื่อดัง คิวเทเที่ยวคำชะโนด เจอพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่รุมทึงให้ซื้อหมดไปเกือบ สามหมื่น ยอมรับมีแบบนี้จริง แต่ในส่วนของที่เกิดเหตุเป็นคนละส่วนกับคำชะโนด กรรมการวัดสิริสุทโธดูแลแยกกันคนละส่วนกัน ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมเข้มดูแลแนะวิธีป้องกันถูกตามตื้อ ไม่ซื้อเดินหนี ถูกตามตื้อมากๆให้แจ้งตำรวจได้ทันที เตรียมหารือกับกรรมการวัดช่วยกันหาแนวทางแก้ส่วนพ่อค้าขายลอตเตอรี่รายหนึ่ง เผยยอมรับมีจริงยากที่จะควบคุม วอนผู้ว่ามาจัดระเบียบ นักท่องเที่ยวหดหาย อย่างไรก็ตามคำชะโนดก็ยังมีมนต์ขลังพ่อปู่ศรีสุโธและย่าประทุมมาศักดิ์สิทธิ์มาเที่ยวได้ตลอดปี จังหวัดกาฬสินธุ์เตรียมจัดงานมหกรรมจูราสสิคพาร์ค ร้อยแก่นสารสิน ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน ณ ลานอเนกประสงค์ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยาของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ด้วยซอฟต์พาวเวอร์ โดยนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมคณะ ร่วมแถลงข่าวการจัดงานดังกล่าว ซึ่งเป็นการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยาของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง และเสริมการท่องเที่ยวอุทยานธรณีโลก รวมถึงสร้างรายได้และส่งเสริมภาพลักษณ์ด้วยอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ มากระตุ้นเศรษฐกิจในภูมิภาค และส่งเสริมการปลูกจิตสำนึก การรักหวงแหนและปกป้องคุ้มครองทุนทางวัฒนธรรม และทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ทุกวันศุกร์นักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรีจะสวมเสื้อสีฟ้าซึ่งเป็นสีประจำวิทยาลัย และนุ่งโจงกระเบนลายไทยมาเรียนกันอย่างพร้อมเพรียง ไม่เพียงแต่นักศึกษาเท่านั้น ครูบุคลากรในสถานศึกษาและลูกจ้าง ต่างก็พร้อมใจกันแต่งไทยด้วย โดยนางจิตติมาน่วมนิ่ม ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรีบอกว่าทุกวันศุกร์ทางวิทยาลัยจะขอความร่วมมือนักศึกษาและคณะครู ร่วมกันสวมชุดไทยมาเรียน เพื่อเป็นการอนุรักษ์และรักษาไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของความเป็นไทย เพราะวิทยาลัยส่งเสริมความเป็นไทย ไม่ได้ตั้งเป็นกฎเกณฑ์หรือข้อบังคับ เป็นการรณรงค์ขอความร่วมมือ ซึ่งนักศึกษาส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วงชนกับรถยนต์ มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดค้างอยู่ในยานพาหนะบริเวณทางเลี่ยงเมือง อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ตำรวจเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุและตรวจสอบกล้องวงจรปิด พบว่ารถบรรทุกพ่วงขับตามมาทางปกติ ซึ่งเข้ามาจากปากทางบ้านท่าโรง มุ่งหน้าอำเภอศรีมหาโพธิ์ ส่วนรถยนต์ของนักศึกษาขับเพื่อที่จะไปเรียนหนังสือมาจากทางวัดนพคุณทอง เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปในตัวเมืองปราจีนบุรีเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุพบว่ารถยนต์ขับข้ามเลนมาทางรถบรรทุกพ่วง ก่อนจะพุ่งเข้าประสานงากัน จากนั้นรถทั้งสองคันก็เสียหลักลงข้างทางมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานเตรียมสอบปากคำทั้งคู่ก่อนที่จะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์